มีลูกนะ
การ
ก็โดนโกงมั่งอะไรมั่งฮะเกือบ50 ล้านครับ
พอเอาศาลพระภูมิออกเนี่ยไม่มีกระดิกเลยตามหลักวิชาการหลังเนี่ยติดทิศเหนือเนี่ยหมายถึงภูเขานี่เป็นสูตรพลังงานดวงมันมีขึ้นมีลงแก้ไม่ได้อย่าไปแก้ดวงแก้หลักวิทยาศาสตร์เชิงพลังงานก็คือบ้าน
ปรับฮวงจุ้ยกับอาจารย์ธนวัฒน์แล้วเป็นล่าสุดถูกหวย
ล่าสุดเลยถูกหวย
อะไรเนี่ยนี่คือคุณรู้ไหมเนี่ยคือศาสตร์ทั้งหมดเลยเนี่ย นี่คือคุณรู้ไหมเนี่ยคือศาสตร์ทั้งหมดเลยเนี่ย อะไรเนี่ย
ระบบ ระบบทั้งระบบเลยนะ
ดู วันนี้ที่ถอนออกมาให้อย่าหาทำเลยนะครับใครทำนี่คือโอ้โหเป็นบาปเป็นกรรมไม่ดีหรอก ทำให้ตัวเจ้าของเขาป่วย ไม่ได้ ศาลพระพรหมนะครับวิธีการวางที่ถูกต้องตามโบราณนะ สูตรของโบราณในปลายรัชกาลที่6นะครับจำไว้อย่างว่าวิธีการตั้งศาลพระพรหมเนี่ยมาจากปลายรัชกาลที่6นะครับ แล้วก็มาจาก สืบทอดมาจากศาสนาพราหมณ์ในปลายรัชกาลที่6ก็คือคนไทยในสำนักราชวังหรือข้าราชการข้าบริพารระดับผู้ใหญ่ มักจะนิยมตั้งเอาไว้ นะฮะ ในเคหสถานที่มีข้าทาสบริวาร มีพื้นที่โดยกว้าง สิ่งที่สำคัญที่สุด เงาของบ้านเคหสถานสำนักงาน ต้องไม่ทับ เงาของพระพรหมพระภูมิเจ้าที่ ถ้าทับเจ้าของจะมีปัญหาเรื่องระบบเลือดภายในอุบัติเหตุสำคัญ นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเรามองดูศาลพระพรหมนี้ก่อนนะครับมีการยึด นะบริเวณฐานจำไว้อย่างถ้าเป็นศาสนาพราหมณ์ จะไม่มีการยึดฐานของแท่นพระพรหมเด็ดขาดทำให้ตัวเจ้าของ มีทัศนคติที่ยึดติดเกี่ยวกับตัวเองมากจนเกินไป สองเป็นโรคเรื้อรังที่ไม่บอกคนอื่น นะเจ็บปวดยังไงก็เชื่อมั่นตัวเองตลอดว่าตัวเองสามารถรักษา แต่ผลสุดท้ายจริงๆหลายต่อหลายครั้งที่อาจารย์ธวัฒน์เดินทางก็คือไม่สามารถใช้เงินรักษาตัวเองได้นี่เป็นโรคแบบแปลกๆคือพลังงานพวกนี้เนี่ยเป็นพลังงานที่แปลกจริงๆเดี๋ยวหลังจากถอนเรามาดูกันนะฮะเพราะวิธีการจัดวางจริงๆของศาลพระพรหม จะต้องอยู่บริเวณนะครับจะต้องเป็นทางร่วมแยกสิ่งที่สำคัญเรามาดูบันไดทางขึ้นนะครับเดี๋ยวดูบันไดทางขึ้น พร้อมหรือยังพร้อมแล้วเดี๋ยวบอกด้วยนะ บันไดทางขึ้นนะครับโดยรอบของศาลพระพรหมส่วนใหญ่แล้ว อาจจะสร้างกันเป็นลักษณะของวงกลม นะแล้วก็จะมีบันได3ขั้นเท่านั้นนะครับ3ขั้นนะจะเชื่อมระหว่างชะตาฟ้าชะตาคนชะตาดินจำไว้นะฮะ แต่พื้นจะต้องคำนวณจากตัวเจ้าของของ ธรณีของออฟฟิศ นะครับแต่ว่าบันไดขั้นเดียวเนี่ยส่วนใหญ่ จะตั้งสถานที่อัปมงคล นะครับจะเป็นศาลตามแยกที่มีคนเกิดอุบัติเหตุฉับพลันอย่างเงี้ยเขาจะวางกันแบบนี้ต้อง กราบไหว้ได้ทั้งสี่ด้านแต่มีด้านหนึ่งในโซนนี้เป็นทิศ ด้านหน้าเป็นตะวันตก ตะวันออก นะครับ ด้านนู้นเป็นใต้ด้านนี้เป็นเรื่องที่แปรปรวนโดยฉับพลันหรือขั้นที่เกี่ยวกับ การฟ้องร้องเรื่องคดีความระบบการเงินที่ไม่สิ้นสุด โดนบริวารโกงอะไรอย่างเงี้ยจะโดนตลอดเลยฮะจำไว้ที่ตะวันออกเฉียงเหนือคือพ่อบ้าน แต่ผู้หญิงของตัวอาคาร นะฮะก็จะหมายถึงตำแหน่งของผู้หญิง นะเพราะฉะนั้นผู้หญิง ที่เป็นเจ้าของใหญ่ที่สุดนี่ก็จะโดนเต็มๆเกี่ยวกับระบบสมองเส้นเลือดจนถึงระบบภายใน หรือ การทับของเงาของสำนักงานนี่ก็คือ เป็นมะเร็งฉับพลันถ้ารู้ก็คือ อันนี้จบจากสำนักไหนเนี่ย การวางอย่างนี้ไม่ได้เลยนะ ห้ามเด็ดขาดนะจะเอาหล่อแกไปวางข้างท้ายเนี่ย อันตรายมากนี่ตัวเจ้าของนี่หมุนตัวเป็นคางลูกคางเลยเนี่ย ตายห่าเลยอยู่กับคนคนเดียวนี่เครียดมากเลย
น้ำขังเต็มเลย
แล้วน้ำขังเต็มเลยดูเด้เนี่ยมาดูข้างล่างเนี่ยใครก็หาทำเนี่ยน้ำเต็มเลยเนี่ย ตายแล้ว
ระบบเลือด
ระบบเลือดพัง อะไรเนี่ย โอเคยังเข้าใจได้
อันนี้ได้ทองแท่งไงแท่งทองแท่งเงินแท่งหน้า
และการตอก
พลอยเพชรพลอย
เนี่ยการตอกเนี่ยมันจะเริ่มจาก8 นาฬิกาแล้วเรียงตาม8 นาฬิกาตามเข็มนาฬิกาไป8 ต้น อัญมณีมงคลไม่มีใครเขาใส่อย่างนี้หรอก ดูกล้องดู นี่ขี้เกียจจะทำพิธีเลยเนี่ยมันต้องหย่อนลงไปให้ถึงพื้น
เราก็ต้องหยอด ติด เอาแกะเหมือนว่า แต่ละเม็ดแต่ละเม็ดอะ เรียง
มีอะไรอีกเนี่ย โอ้โหลูกแก้วก็มีแม่เจ้า เดี๋ยวให้เขาลื้อออกมา ขอดูตัวไม้หน่อย ไม่อยากจะว่าเลยทำอย่างนี้ทำให้คนเสียหายนะเนี่ย
ไม้นั่นคือต้องใส่อยู่แล้วเหรออาจารย์
ไม้ใส่อยู่แล้วแต่ไม่มีอักขระสะกดเลย
ไม่มันหมดแล้วมั้งอาจารย์มันจางแล้วล่ะ
มันเป็นไปไม่ได้มันต้องเห็น
เขาตอกลงไปแล้ววางไม่ได้นะ
เนี่ยทำผิดๆอย่างเงี้ยเนี่ยทำให้คน เสียดายเลย
ปกติก็ต้องน้ำเข้าได้อย่างเงี้ยอาจารย์
มัน
ไม่มี
เอาบ้านคุณถ้ามีน้ำอยู่ข้างล่างเนี่ย
ไม่มี
เรายัง
คุณจะนอนได้ไหม
เอาโอ๊ตนอนได้ไหม
<laughs> มันไม่ควรไงอ้อเลยถาม
เนี่ยอย่างเงี้ยเข้าใจได้เลยนะระบบขับถ่ายก็พัง
ก็นี่เปิดมาแล้วมันมีน้ำ มันมีน้ำแล้วถึงบอกว่าถ้า
นี่ดูดิเนี่ยใครเขาหาทำกันอย่างเงี้ย
โอ๊ตนอนโอ๊ตนอนได้ไหมโอ๊ตนอนในน้ำได้ไหม
เดี๋ยวน้องเขาชุบออกมาเก็บเลย
ไม่ควร
แค่นั้นอ่ะจบถามคำเดียวพอว่าโอ๊ตนอนในน้ำได้
เอาขอผ้าแดง
เราก็เลยงง
ไหม
มาหน่อยขอผ้าแดงมานิดนึงขอห่อไปอะไรเนี่ยนี่คือคุณรู้ไหมเนี่ยคือศาสตร์ทั้งหมดเลยเนี่ย
ไงว่าทำไมเขาทำให้มีน้ำ
อะไรเนี่ย
ระบบ ระบบทั้งระบบเลยนะ
ดู วันนี้ที่สอนออกมาให้อย่าหาทำเลยนะครับใครทำนี่คือโอ้โหเป็นบาปเป็นกรรมไม่ดีหรอก ทำให้ตัวเจ้าของเขาป่วย ไม่ได้ ผ้าแดงตัดมาหน่อยครับเดี๋ยวห่อไปหน่อย ตายละตายละ เดี๋ยวหายหลับ หนัก
แล้วทำไมน้ำมันติดอยู่ข้างในได้วะ
พังระบบเลือดพังหมด
งงว่าน้ำมันอยู่ข้างในตรงไหนในเมื่อมันเป็นมันก็เขาก็ยาหมด ใช่ไหมไอ้นี่มันก็แท่งเดียวเลยใช่ไหม นี่มันก็ฐานเดียวเลยนะมันไม่ได้มีนั่นนะแล้วก็
ที่เติมน้ำแล้วค่อยทำที
เนี่ย
ไม่แล้วมันงงกำลังงงนะนั่นนะงง
น้ำท่วมปอดฉับพลันเลย
อะไรท้องข้างบนมันก็มีไอ้ตัวเมื่อกี้ตัวนั้นมันเป็นแผ่นนั่นใช่เหรอ แผ่นอะไรวะเดี๋ยวกันหินอ่อน
จำไว้นะ โดนกันทั้งโรงงานอ่ะ สบายอ่ะ ลูกพี่โดนลูกน้องก็ต้องโดนแหละวะ
งงมันเข้าไปได้ไงวะ
ไป
แยกนี่
โรคภัยไข้เจ็บสรรพสิ่งทั้งหลายจงเป็นอัปมงคลจงมาลายหายไปด้วยนะโมพุทธายะมะอุสวะสุนะมัง
แยกนี่ แยกเดียวแยกไป ที่นี่เลย
แล้วตอกก็ตอกลอยซะด้วยนะเพราะคุณเอ้ยตอกเป็นสี่เหลี่ยม
ที่นี้เลย แยกยืนนิ่งที่อยู่ข้าง
ปิดแล้วนะ
เลย
ชยตุภวังสัพพสัตตูวินาศสันติ ฮวงจุ้ยพิชัยสงครามศาสตร์ที่ใช้ได้จริง ของพระเจ้าตาก